ถ้าเปิดว่าของเก่าของแก่ไม่ไม่ไหนแบบของเก่าของแก่เป็นเราฟัง
หืม
ของเก่าของแก่เป็นเราฟัง
เดี๋ยวดูประวัติกันว่าอันพศเนี่ยต่าง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สหายคนเมือง channel หมดสุกูสุคนนะครับวันนี้มาเจอกับผมเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ในช่องสหายคนเมือง channel นะครับวันนี้เราได้ มา ที่ตำบลบัวแก้วอำเภอหางฉัตร จังหวัดลำปางนะครับตรงนี้เขาก็อยู่วัดพระธาตุ ปู่ ป้อ แลนะครับวัดมันแล ปู่ตรง บ้านวอแก้วนะครับ นะครับ นี่ เป็นวัดเก่าวัดแก่นะครับเป็นมันมีพระอยู่นะครับตรงนี้มีพระธาตุมี พระพุทธเจ้าอยู่นะครับ อืม นี่เป็น
น่าจะ พันปีที่ผ่านมานี่อาจจะผุพังไปแล้ว ถ้าเขามาบูรณะรอบสองคนนี้
ตรงนี้นะ
อืม
ตรงนี้
อืม เพราะว่าถ้าที่แฝงใหม่ไหนพอ หนึ่งสามเจ็ดสี่จบอยู่ธรรมดาน่ะ หนึ่งสามเจ็ดสี่
ในพออะไรเป็นหนังสารจะสิ
ก็นี่เหรอ จุลศักราชหนึ่งสามเจ็ดสี่เหรอ
อืม
ปีสองห้านี่เราหอยนี่นะนี่ นี่คืออย่าง สุภาพจำเดิมนะ เด็ด พร้อมมีมาว่าเจ้าปัจจัยปีสองห้า ห้าสี่นี่พรรษา เจ้าอธิการประสม วง วงปุญโญ วงปุญโญเจ้าอาวาสวัดดอนแก้ว
หัวเกี่ยว
วัดวอแก้วอะวอแก้วเลย ภายในหมายมีมหาสถาบาสกบติกา บูรณะ บูรณะก่อสร้างมา ปีห้าสี่นี่ สร้างกันหรอ
บูรณะอ่ะ
อืม
บูรณะ
บูรณะ
ปีห้าสี่
อืมนี่ห้าสี่อันไหนเขียนมา
บูรณะ
แต่ทรง แต่ทรงนี่ผมเคยหันในนะที่มีกีบดอกบัวบนเนี่ย พอดิกีบดอกบัวเหรอ
อ่า
แบบระฆังคว่ำลังกานี่จอแบบระฆังคว่ำลังกาแล้วมีดอกบัวเข้ามากันหันน่ะ ถ้ามันทะลุลงมาโดยมีดอกบัวกันหันน่ะมันก็ต้องตีเป็นหริภุญชัยแน่นอน มันก็ นี่ดอกบัวกันหันยา แป้ว
เออเหมือน